ไม่แม่มันมีอย่างนี้แม่จะให้หนูพูดไหม คือทีแรกอะ ความหมายเนาะความหมาย อันคือจังหนูออกไปตั้งด้อมกลับไปว่าหนูอยากแยกกันกับผัว อยากออกไปอยากออกไปนู่นนี่นั่นด้วยเจ้าของคือเป็นหยังคือเว้าเรื่องผัวบ่ได้อยู่ในนั้น ทั้งๆที่การที่หนูไม่อยากให้พูดน่ะในนั้นหนูแค่อยากวัดดูว่ามันจะมีแฟนคลับแอนที่เป็นแอนน่ะจริงๆอ่ะหมายถึงว่าติดตามแอนมาก่อนคนเดียวเนี่ยเท่าไหร่หนูจะได้แบบว่า กะปริมาณถูกคือประมาณว่าเศร้าเสียงให้กับทีมงานผู้จัดนั่นล่ะว่า ว่าอัน ว่ามันเป็นแบบใดว่ามันมีแฟนคลับหน่อยหลายปานใดมันพ่อตามันพ่อตาเป็นตาตา ตัดสินคือที่แรกอ่ะเพิ่นมาเพิ่นมาชวนหนูเฮ็ดคอนเสิร์ตนั่นล่ะเพิ่นก็ติดต่อมาแล้วหนูก็บ่ทันได้รับปากเพิ่น หนูบ่ทันได้รับปากเพิ่นหนูยังไม่ได้รับปากแล้วหนูก็หนูก็เลยบอกเขาว่าหนูยังไม่รู้เลยว่าการที่หนูจะทำคอนเสิร์ตใหญ่หนูไม่รู้เลยว่าใครจะมาดูหนู ถ้างั้นหนูขอขอวัดก่อนได้ไหมหนูก็เลยหนูก็เลยคุยกับพี่บอยว่าพี่บอยหนูอยากทำด้อม ทำเพื่อที่จะวัดกระแสขึ้นมาก่อนว่ามันน่ะจะมีมากน้อยแค่ไหนแล้วเราค่อยไปตอบรับกับทีมงานผู้จัด บาดนี้พ่อหนูเฮ็ดด้อมมามาด่ามาให้หนูเนาะกับเมื่อวานหนูอยากแบบคือคือเข้าใจไหมว่าเจตนามันไม่ตรงกัน เจตนามันไม่ตรงกัน พอเอาไปให้น้องแหมนางจะเล่นแต่ว่าอยู่ใน YouTube นางมันของพ่อมันมันไม่มีการ์ตูนไง เออ บัดเนียน ทีนี้ เข้าใจค่ะอันนี้หนูหนูไม่ได้ว่าแกแต่คือหนูพูดว่าหนูไม่ได้ว่าแกบัดที่นี่พ่อเจตนาเพิ่นกลับไปมองว่าหนูอยากตีตัวออกห่างสามี แล้วบัดนี้ ตีตัวออกห่างสามีว่าหนูจังสันจังสี่ทั้งทั้งที่ใน คือผัวกับเมียเขาคุยกันแล้วเขาคุยกันหลังบ้านแล้วว่าเขาเปิดมาเพราะอะไร ก็เป็นพิษกันเนาะก็เป็นนู่นนี่นั่นกันหลายอย่าง แม้กระทั่ง เรื่องทะเลาะกันล่าสุดก็ยังมาย่องเรื่องด้อมของหนูอีกหนูก็เลยมาเปิดให้ผู้ใดเข้ามาอีกเลย เอาไปเอามาก็เลยบ่รู้เด้ค่ะบัดนี้ว่าจักผู้ใดสิไปเบิ่งคอนเสิร์ตบ่ เนี่ยมันเป็นมันเป็นย้อนแบบว่าคือบางแม่แม่แม่ทุกคนแม่ต้องเข้าใจว่าการที่ลูกสิเฮ็ดอีหยังอะบางอย่างมันก็สิมีแบบแผนของมันบ่แม่นว่าแม่สิเข้าใจว่าหนูแยกออกมาหนูบ่ค่อยได้ไปงานนำผัวหนูสิบ่เป็น เอ บี เอ บี มันเป็นมาตั้งแต่หนูแต่งงานแล้วตั้งแต่หนูตัดสินใจที่จะจดทะเบียนสมรสตั้งแต่แรกแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดว่าเราไม่ใช่คนเดียวกันบ่ต้องไปย่านว่ามันต้องเป็นจังซั่นจังซี่ไหมคะ แต่อันนี้คือแบบอีหยังกะดราม่าอีหยังกะด้อมหนูอีหยังกะหนูเลยรู้สึกแบบหนูก็น้อยใจเด้หนูก็น้อยใจหนูก็เลยบ่กล้าที่สิแบบว่าบ่กล้าสิเว้าอีหยังกับหมู่แม่บ้าน เอ บี เลย เพราะหนูรู้สึกว่าหนูหนูพูดไม่ถูกหนูเฮ็ดโตบ่ถือกันหนูทำใจลำบาก แล้วหนูก็เลยแบบว่า แม่เพิ่นฮักแบบฮักเฮาอยู่แต่ว่าเป็นหยังคือแบบมองจั่งซั้นจั่งซี้แหมคือมองคือจอบจั่งซั้นคือมีแต่คิดแนวนั้นไปจั่งซั้นทั้งๆที่เรานี่เฮาก็เฮ็ดให้เห็นอยู่ว่าเฮาแยกกันเฮ็ดงานเฮาเฮ็ดงานเนี่ยก็ญ้อนว่า support ครอบครัว support คนคนเดียวกันแล้วทีนี้อ่ะการที่พี่บอยออกมาพูดอีกไม่มาแล้วมันมีคนส่งข้อความหาพี่บอยว่าเป็นหยังแอนคือบ่มาเว้าเป็นหยังคือมีแต่ผัวออกมาเว้านี่แหมเหตุผลนี่แล้วหนูก็เลยว่าพี่บอยไม่ต้องพูดก็ได้เดี๋ยวหนูพูดเองเดี๋ยวหนูพูดเองซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่าหนูจะเริ่มยังไงค่ะทุกคนจริงๆหนูไม่รู้จริงๆว่าหนูจะเริ่มยังไงหนูเลยแบบว่าคือพี่บอยแกก็อยากอยากให้ทุกคนไปอยากให้พลังบ้าน เอ บี ไปแล้วอีกคนที่เอาแล้วทำไมทำไมผู้ผู้ไปกับไปไงได้จ้ะผู้ซื้อกับซื้อไหมผู้ผู้เฮ็ดกับแบบ support support เต็มที่แต่คนที่รอหนูก็ไม่รู้ว่ารออะไรรอแบบแต่ยังอยู่ในบ้าน เอ บี ล่ะแต่ว่าถ้าให้หนูออกมาเว้าหรือว่าถ้าให้หนูแบบเอาจริงๆหนูไม่กล้าพูดเพราะบางอย่างหนูหนูเสียหนูเสียใจอ่ะหนูเสียใจกับกับกับหลายอย่างอ่ะกับเพราะว่าหนูเห็นคอมเมนต์อ่ะหนูเห็นคอมเมนต์หนูเห็นคนส่งข้อความมาหาหนูมาด่าหนูไหมหนูเลยแบบหนูเลยเป็นอะไรที่แบบว่าหนูไม่ไม่โอเคหนูรู้สึกไม่โอเคเออกะกะเลยเออบ่เป็นหยังคันด้อมมีส่ำนี้ก็ส่ำนี้มีฮอดออกออกจากด้อมไปจั่งซี้ก็มีเพราะว่าเพราะว่าหนูไม่ให้พูดเรื่องพี่บอยหนูก็เลยบอกว่าแม่หนูไม่ได้อยากหนูไม่ได้อยากว่าไม่ได้ห้ามที่จะไม่ให้พูดแต่ตอนนั้นน่ะหนูอยากวัดจริงๆว่าคนอยู่ตรงนั้นน่ะคนอยู่ตรงนั้นน่ะเขาติดตามแอนอรดีจากหยังติดตามมาก่อนหน้านี้ไปหรือว่าแบบใดเฮาสิได้ไปให้ข้อมูลกับทีมงานผู้จัดงานคอนเสิร์ตได้ว่าเอออันนี้คือพลังด้อมเด้ออันนี้คือบ้าน เอ บี มันบ่มีผู้ใดมาสู้บ้าน เอ บี ได้อยู่แล้วแหมค่ะเข้าใจบ่คะแต่ว่าการที่เฮาสิเฮ็ดคอนเสิร์ตเฮาสิเกณฑ์คนไปหลายๆจั่งซี้เฮาสิต้องหาพลังจากไสได้อีกล่ะคันบ่เฮ็ดจากด้อมบัดมันเป็นยากกันหลายหนูก็เลยบ่เปิดให้คนเข้าด้อมอีกเลยแหมอีหลีหนูเลยบ่เปิดให้คนเข้าด้อมอีกเลยหนูเลยแบบมันมันมันเสียแบบเสียแผนกันไปหมดเลยก็เป็นทะเลาะกันไปเลยหนูเลยแบบว่าเออบ่เป็นหยังก็ซั้นน่ะได้เท่าใดก็เอาส่ำนั้นก็เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นค่ะไม่เป็นไรค่ะ หนูก็คิดว่าหนูมาไกลแล้วแหละแค่นี้หนูไม่จำเป็นต้องมีด้อมมีอะไรด้วยซ้ำค่ะมีแค่บ้าน เอ บี ก็ได้ค่ะ แต่การที่เราทำมันนั้นอีกกลุ่มนึงขึ้นมา มันก็เป็นกลุ่มที่เขาติดตามเพิ่งมาติดตามเราเพราะบังเอิญมันได้ก็มีค่ะเพิ่งมาเห็นเราจากคอนเสิร์ต ซีรีส์คอนเสิร์ตจากน้องๆกลุ่มกลุ่มอื่นที่ไม่ใช่หมอลำค่ะเขาเอาเพลงเฮ้าไปลอง ติดตามจากเฮ้าไปออกรายการ อันนั้นอันนี้ก็มีติดตามจากการที่แอนอรดีไป featuring กับศิลปินคนอื่นก็มีค่ะ ซึ่งเราต้องเปิดกว้าง เฮาต้องเปิดกว้างเปิดต้อนรับ เปิดต้อนรับเพิ่นเข้ามา ให้เพิ่นมาติดตามเฮาพอเพิ่นติดตามแอนแล้วเป็นหยังเพิ่นคือสิบ่ติดตามผัวแอนนำเป็นหยังเพิ่นคือสิบ่ติดตามลูกแอนนำ แม่นบ่ล่ะค่ะ มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะอย่าไปคิดว่าเอ้ยแยกบ้านเดี่ยวมันต้องเป็นอย่างนี้ บ่เกี่ยวกันเฮาต้อง เฮาต้องต้อมกัน ได้หลายที่สุดให้มันได้หลายที่สุดค่ะแม่ๆ พี่ๆห้ามเครียดห้ามน้อยใจห้าม มันไม่มีใครเข้าใจพวกหนูนะนอกจากบ้าน เอ บี ที่อยู่ด้วยกันถึงถึงทุกวันนี้ ทุกบ้านทุกคนอยู่บ้าน เอ บี จะรู้เลยว่าบริบทของแอนและบอยนิสัยของแอนและบอยคืออีหยัง มันคือการขยายฐานแฟนคลับถูกต้องค่ะ นั่นแหละมันคือการขยายขยายฐานแฟนคลับไปเรื่อยๆ พอตอนเนี้ยคือเฮากับซ่าลงไปแล้วเฮาบ้าน เอ บี มันสมหวังแล้วสมหวังก็คือจากเป็นคู่จิ้นมาสู่คู่จริง ค่ะคู่จิ้นมาสู่คู่จริง ใช่ค่ะก่อนที่โจอี้ภูวิศิษฐ์จะเปิดคอนเขาก็เปิดด้อมใช่ค่ะทุกคนเขามีด้อมหมดค่ะมีแต่แอนรอดีเพราะแอนมีเหล่ายากไหม ยากไหมแอนเลยงงแบบว่า คือทำไมแบบ ไปปั่นบะนี่ ไปเพิ่นไปปั่นไปปั่นผัวหนูแหมไปปั่นผัวเฮาให้ผัวเฮาคิดหลายบะนี่คือหูอยู่แล้วว่าพี่บอยแกเป็นคนคิดมาก ก็ไปปั่นไปปั่นแล้วบัดนี้เล่าก็น้อยใจแล้วก็คิดหลายแบบว่า เอาจริงๆหนูเลยแบบว่าทำไมไม่คิดว่าเราขยายฐานแฟนคลับ แม่นค่ะเอาความหวังดีมาอ้างบางที่หนูก็เลยว่าอิหยังวะ ป๊าดกว่าเฮาสิมาฮอดมื้อนี้ได้เฮาก็อาศัยฐานแฟนคลับบ่แม่นติ หนูเลยแบบว่า เออไม่เป็นไรถ้างั้นเราก็อยู่แค่นี้ ก็ได้ ทุกคนอย่าอย่าอย่าแบบว่าอันนี้งานเพิ่นงานโตอันนี้งานพี่บอยอันนี้งานแอนไม่ค่ะหนูก็ทำงานเวลางานแกหนูก็ทำทุกอย่างเต็มที่เหมือนกัน ทุกคนทำไมจะไม่รู้ว่าพวกหนูช่วยกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร ตั้งแต่เราเป็น เอ บี เราก็ช่วยกันก่อนที่ก่อนที่เราจะ ใช่ค่ะคิดเยอะไป ก่อนที่เราจะก่อนที่เราจะมา อยู่ด้วยกันถึงทุกวันนี้เราก็ช่วยกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร